ไฮจ้าทุกคนเราก็คือแบบว่าไม่ได้มาทาสกินแคร์ให้ดูแบบนานมากแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูผิวหน้าส้มช่วงนี้นะคะ ดีขึ้นค่อนข้างดีขึ้นอยู่ เพราะว่าแบบว่ารอยดงรอยแดงอะไรเงี้ยก็แบบจางลงนะคะ แล้วก็หน้าก็มีความชุ่มชื้นขึ้นนี่นะคะ สิวก็มีแค่นี้ อักเสบเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะมาแชร์ให้ดูว่าสกินแคร์ที่ใช้ช่วงเนี้ยมีอะไรบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ คือ หน้าค่อนข้างพังอยู่ แบบว่าทาครีมอะไรก็แสบ แล้วหน้าหมอง แล้วแบบหน้าแห้ง เอาไม่อยู่รูขุมขนกว้างสิวขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้นเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าใช้อะไร อ่ะตัวแรกที่ส้มมาใช้นะคะ เหมือนเดิมก็ยังใช้สูตรเดิมเนาะ บางอย่าง หมายถึงว่าสูตรเดิมไปที่เนี้ยคือเติมน้ำให้ผิวใช้สาร antioxidant นะคะ แล้วก็รบกวนผิวให้น้อยลง เพราะว่า คือส้มอะไปดูช่องพี่เตยมา แล้วก็พยายามหาสาเหตุที่อ่าหน้าเรามีอาการอะไรบ้างก็หาสาเหตุนั้น แล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไง มันต้องแก้ยังไง มันต้องใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งจะบอกว่าทุกคน ก่อนหน้านี้ ส้มใช้ไอ้นี่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่สิ ใช้ได้แต่ว่ามันมีความแสบเซราวีอะแต่จะบอกว่าตอนนี้ส้มใช้ได้แล้วเว้ย ตัวแรกที่จะลงลืม วิตามินอีของบริกนะคะ นี่ คือส้มใช้ได้โดยที่มันไม่แสบหน้าแล้วก็มันเห็นผลแล้วอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใครที่แบบผิวแห้งมากๆ แล้วก็แบบเซนซิทีฟมากๆ ถ้ามาใช้ เซราวีอะคือแสบแบบ แสบ <laughs> แล้วสำหรับส้มอะก่อนหน้านี้คือเซราวีอะ มันยังให้ความแบบรู้สึกว่ายังให้ความชุ่มไม่พอ เออ แต่พอทีเนี้ยเราไปไปศึกษามาดีๆ เราไปศึกษาส่วนผสมหรืออะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ต้องลองแบบแบบนี้ดู แล้วดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม แล้วพอส้มมาทำได้ สองสาม วัน ปรากฏว่ามันดีขึ้น จริงๆ อ่ะตัวต่อไป นี่นะคะ เซราวี Moisturizing Lotion นะคะ ส้มก็จะทาอย่างนี้ไปเลย ทุกคนการที่ทาเซราวีแล้วแสบหน้าเนี่ย เป็นเพราะว่าประการผิวเราพังนะคะ ดังนั้นคือต้องลดการรบกวนผิว อย่างส้มเนี่ย ช่วงนี้ไม่ได้ใช้โฟมเลย ล้างน้ำเปล่า ส่วนกลางคืนน่ะที่เวลาแต่งหน้าหรือออกไปข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วกลับมาเราต้องแบบเช็ด micellar water หรืออะไรเงี้ยใช่ไหม ส้มก็เปลี่ยนมันไป ใช้ cleansing balm อย่างเดียว พอล้างออกแล้วก็ไม่ได้ใช้ โฟมล้างหน้า ไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็แค่นั้นนะคะ ตอนเช้าก็ล้างน้ำเปล่า แล้วก็ทาครีม นี่ทาไปเยอะๆเลยนะคะ คือจริงๆแล้วอะ ส้มไปศึกษามาไว้ว่า เซราวีอะมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วอะส่วนผสมอะของเซราวีอะ น้ำเยอะมากนะ มีสารที่ให้แบบความชุ่มชื้นเยอะมากอะไม่ว่าจะเป็นพวกกลีเซอรีนหรือว่าไฮยาลูรอนหรือว่าเซรามายที่แบบช่วยซ่อมแซมผิวเกราะป้องกันผิว คือสารความชุ่มชื้นมันค่อนค่อนข้างดีส้มเลยรู้สึกว่าแล้วทำไมคนอื่นใช้ดีและสารที่มันให้มามันดีขนาดเนี้ยแล้วทำไมหน้าเราถึงไม่ได้ผล แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนเราก็เลยพยายามจะใช้มันให้ได้แล้วเราก็สู้แล้วเราก็ เริ่มใช้ได้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ คือแบบ มีขวดใหญ่ๆอย่างนี้ก็คือคุ้มมากนะคะ ทาไปหนึ่งรอบแล้วใช่ปะส้มก็จะทาไปอีกหนึ่งรอบเยอะๆเลยทุกคนโบก ใช้คำว่าโบก เนี่ย ทาไป ทุกคนคือก่อนหน้านี้ส้มจะมีรอยแดงอะ คล้ายๆสิวแต่ไม่ใช่สิวแต่รอยแดงเยอะมากคือรอยแดงพวกนี้มันต้องใช้สารปลอบประโลม เพื่อให้รอยแดงมันจางลง จริงๆนะ แบบส้มแบบไปศึกษาเยอะมากอะแล้วก็แบบคอยแบบแก้ปัญหาแบบเรามีปัญหาในเรื่องไหนแล้วก็ไปศึกษาเรื่องนั้นแล้วก็ มาดูส่วนผสมแล้วก็เข้าใจส่วนผสมให้มากขึ้นแล้วก็มาใช้ มันก็ จะเห็นผล นะคะก่อนหน้านี้ก็มีแบบแอบนอกสูตรไปอยู่ไปใช้อันนู้นแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ที่เขาว่าดีอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราก็กลับมาเติมน้ำให้ผิวอยู่ดีเพราะว่า มันจบสุดแล้วอะการเติมน้ำให้ผิวอะ มันมันแก้ปัญหาในแบบจากต้นตออยู่แล้วอะ เออการเติมน้ำให้ผิวอะการที่หน้าเราชุ่มชื้นอะ อ่ะทาไปนะคะเหลือเนี่ยทาคอไป อ่ะ ทุกคนหลังจากที่ทาเซราวี โลชั่นเสร็จแล้วเนาะ ส้มก็จะใช้ตัวนี้ ทาดา เซราวีเหมือนกันแต่ว่าเป็นเนื้อครีมถามว่าทำไมถึงใช้ทั้งโลชั่นเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างยังไงมันก็ไม่ได้แตกต่างค่ะส้มแค่ชอบรู้สึกว่า มันเติมแล้วก็เติมดิ เออ แค่นั้นเลย ทาไปเยอะๆค่ะ นี่ คือเนี่ยกระปุกอย่างเงี้ยแบบใช้สะใจมากนะคะ แล้วก็เกลี่ยเลยจ้า หลายๆคนน่ะส้มไปเจออะลองไปไปแบบ ค้นคว้าหาข้อมูล <laughs> ว่ามีใครใช้เซราวีแล้วแสบเหมือนเราไหมปรากฏว่ามีหลายคนมากที่ใช้เซราวีแล้วแสบ แต่ทุกคนส้มก็เคยประสบปัญหานั้นมานะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วไม่ไม่แสบแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแสดงว่าหน้าส้มอะเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะแล้วก็เกราะป้องกันผิวมันเริ่มกลับมาแสดงว่าตอนนี้ส้มเริ่มมาถูกทางแล้ว นะคะ อืม ทาเข้าไป ตัวต่อไปนะคะ ที่ส้มจะทา ทีเนี้ย ตอนนี้เราเพิ่มน้ำให้ผิวแล้ว เติมเติมเติมน้ำให้ผิวเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่จะทำต่อไปคือ ล็อกน้ำจ้ะ เพราะว่าเราเติมมาแล้วไง ทีเนี้ย ถ้าเกิดเราเติมแล้วเราไม่ได้ล็อกอะ ความชุ่มชื้นมันก็อาจจะระเหยออกอะไรเงี้ย ส้มคิดเองนะ แต่ว่าเราต้องล็อกด้วยตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยมันอะไรนะ เป็นสารอิมูเลตเหรอ หรืออะไรอะ เออ อะไรนั่นน่ะ ต้องไปดูช่องพี่เตย นะคะทุกคน มันจะแบบกักความชุ่มชื้นได้ดีมาก และที่สำคัญตัวเนี้ย ส้มเคยใช้ตัวเนี้ยเดี่ยวๆ ลาโรส บี ห้า แล้วปรากฏว่าอุดตันขึ้นฉ่ำเลย ซึ่งพอเราไปศึกษาจากช่องพี่เตยอีกเหมือนกัน <laughs> ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วสารให้น้ำไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นถ้าใครจะใช้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเนี่ยทาตอนสุดท้ายตอนที่ปิดจบเพื่อล็อกความชุ่มชื้นไว้ เพราะว่ามันมันมีแบบมันเหมาะกับการที่ไอ้นี่มากกว่าสารให้น้ำไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราเติมสารให้น้ำไปเยอะแล้วไงเมื่อกี้ พวกไฮยาลูรอนหรืออะไรเงี้ย เออ ดังนั้นเราก็จะล็อกไว้ด้วยตัวนี้ ไว้หก นะคะ และที่สำคัญลดรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ตัวนี้ทำได้ดีนะ เพราะว่าเขามีแพนทานอล ที่ ช่วยปลอบประโลม ผิว นะคะ ดังนั้นถ้าจะทาเดี่ยวๆสำหรับส้มนะ ไม่ work แม้แม้ส้มจะแบบเป็นคนผิวหน้าแห้งมากก็ยังไม่ได้ work นะ เออ ยังยังไม่ตรงจุด แต่พอเอามาใช้กับเซราวีที่แบบเซราวีก็สารเติมน้ำเนาะ ส่วนอันนี้ก็แบบล็อกความชุ่มชื้นไว้แล้วหน้ามันดีขึ้นจริงทุกคน ลองไปใช้ได้นะคะสูตรเนี่ย ถ้าเกิดใครที่แบบแพ้เซราวีหรืออะไรเงี้ย ส้มว่ามีตัวหนึ่งที่ทดแทนกันได้ แล้วสารที่ให้น้ำเยอะเหมือนกันคือ Skintific นะคะ หลายๆคนน่าจะชอบ Skintific นี่มีส่วนประกอบของ centella ด้วย พวกใบบัวบกหรืออะไรเงี้ย ก็ช่วยปลอบประโลมได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีไฮยาลูรอนนะคะ มีกลีเซอรีน แล้วก็มี ceramide ตั้งห้าตัวนะคะ อันนั้นส้มก็ชอบ แต่ว่าแบบว่าช่วงนี้แบบเป็นไรไม่รู้อยากใช้แต่เซราวี ฮะ คนรีวิวกันเยอะนู่นนี่แบบ เอ้ย ทำไมเขาใช้ได้ดี แล้วทำไมเราจะใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็หาวิธีจนได้ เนาะ ทีนี้หน้ามันก็จะขาวอย่างเงี้ยปล่อยมันนะคะ เพราะเรานอน ตัวที่ส้มจะใช้ตัวต่อไปก็คือ นี่สาร antioxidant นะคะ วิตามินซีของแบมบริกนะจ๊ะ ก็เหยาะไปเลย นี่ ปึ๊บ แต่ใครที่แบบว่าผิวยังไม่แข็งแรงอยู่ทุกคน ยังไม่ต้องใช้พวกสาร active พวกนี้ก็ได้นะ วิตามินซีก็ถือว่าเป็นสาร active นะคะ ให้ใช้พวกเติมน้ำให้ผิวก่อน แล้วค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆปรับ นะคะ เพราะส้มตอนแรกก็ใช้แต่พวกเซราวีแล้วก็ ลาโรสเหมือนกัน แบบเติมน้ำให้ผิวไปก่อนให้มันดีขึ้นแล้วเราค่อยแบบเล่นกับ product อื่นมากขึ้นเนาะ เสร็จละ ทีนี้ก็ตามด้วย eye cream เหมือนเดิม Pantry นะจ๊ะ จะหมดละ ใกล้หมดละ ฝาก็หาย คือที่ส้มหายไปก่อนนะทุกคนคือส้มเสียงหาย น่าจะคออักเสบอะเออ นี่เพิ่งจะดีขึ้นเนี่ย ต่อไป ลิปมันของยูซาลีนนะจ๊ะ ครีมต่างๆที่ส้มแบบว่าทาในวันนี้เดี๋ยวส้มปักตะกร้าให้นะคะ คือคิดว่าหลายๆคนมันเป็นราคาที่หลายๆคนน่าจะเอื้อมถึงใครที่แบบยังไม่ชัวร์หรืออะไรเงี้ยก็ลองซื้อหลอดเล็กก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปนอนแล้วจ้าบาย